สวัสดีครับพี่น้องครับ กิ่งตอนผักหวานป่าที่ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานพร้อมปลูกนั้น สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีก็ได้ทำการตอนเป็นประจำทุกปี สำหรับปีนี้ก็มีพี่น้องที่เริ่มทยอยสั่งจองกันมาแล้วนะครับ เพื่อให้ทันกับหน้าฝนที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับ ทางสวนก็ได้ดำเนินการตอนไว้เพื่อรองรับกับความต้องการของพี่น้องนะครับ ที่สั่งจองกันมาและรอตามลำดับคิวจองเป็นประจำทุกปีเลยนะครับ เป็นพันธุ์ผักหวานป่ายอดสีทองใบใหญ่ที่มีรากสวยงาม ได้มาตรฐานและก็พร้อมปลูกนะครับ อัตราการรอดสูงมากนะครับ เมื่อนำไปปลูกแล้ว ขอบคุณพี่น้องนะครับที่นำไปปลูกแล้วก็บอกเล่านะฮะมาว่าหลังจากที่นำไปปลูกเมื่อปีที่แล้วนั้นก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะฮะรอด 90-100% แล้วก็หันมาจับจองกันต่อในปีนี้นะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะฮะที่ยังไม่ได้เริ่มทำการสั่งจองนะฮะแล้วก็หันมาสนใจที่อยากจะปลูกผักหวานป่าของเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับ ที่อยากจะปลูกก็ทักทายกันเข้ามา ติดต่อแต่เนิ่นๆนะครับ เราก็จะจัดตามลำดับคิวจองไว้ให้นะครับนะฮะแต่ขอบอกย้ำพี่น้องนิดนึงว่าพี่น้องต้องรอตามคิวจองนะครับ รอจนกว่ารากจะสวยแบบที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็ติดต่อมาทางไลน์เบอร์มือถือนี่นะครับ เบอร์นี้ทางไลน์ส่วนอันนี้ก็เป็นติดต่อมาทางสแกน QR code มาก็ได้ครับ หรือจะติดต่อทางเบอร์มือถือนะฮะที่ท่านเห็นอยู่ที่ป้ายนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ